MU-X The Iconic สวยๆ ใสๆ ไม่ควรพลาดนะครับ รถคันนี้ฟรีดาวน์แน่นอนผ่อนไม่ถึง 15,000 รถคันนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะครับ ประหยัดกว่าออกห้างตั้ง ห้าแสนห้า เนี่ย สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motor อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราได้ PPV ยอดฮิตอีกคันนะ ของแบรนด์ดังด้วย Isuzu MU-X จ้ะ ตัวนี้เป็น Isuzu MU-X ปี 2018 นะครับ แล้วต้องบอกเลยนะ ตัวนี้เป็นตัวรุ่น The Iconic ด้วยนะครับ สังเกตง่ายๆ นี่ ชุดแต่งมา นั่นน่ะ สเกิร์ตด้านล่างมาเต็มเลยนะครับ แล้วก็กาบด้านข้างมาพร้อมนะ นี่เห็นไหมล้อก็จะเป็นลายเนี่ยล้อนี่ก็จะเป็นล้อลาย Iconic ล้อลายใหม่แล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับ คือภายในเขาจะได้เป็น เบาะดำนะ ตัดกับพวกสีเงินแล้วก็ gloss black แบบนี้ ดูสวยตัวนี้ออปชั่นเต็มนะ เครื่อง 3,000 DA DVD ขับ 2 นะครับ ตัวนี้สีตัวนี้เขาเรียกว่าสี Australian Coal Black ด้วย คือสีดำพิเศษสำหรับตัว The Iconic เพราะ Iconic เนี่ยมีแค่ 2 สีนะ คือสีขาวกับสีดำตัวนี้สีดำนะครับ ดูสวยดูดุเลยนะ แหลกหลังคา มาพร้อมหมด อันนี้พร้อมแคมปิ้งเลย ใครหา เรียกว่าสายแคมปิ้งใช้งานในเมืองใช้งานนอกเมือง คันนี้ตอบโจทย์ครบถ้วนหมดเลยนะครับ แล้วราคาเนี่ยผมบอกเลยจุดขายของ MU-X คือราคาที่คุ้มค่ามากที่สุดละ ตอนนี้ในชั่วโมงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าโครงสร้างรถคันนี้สวยแค่ไหน นี่มาดูโครงสร้างก่อนเลย รถคันนี้สวยมากนะครับ รถเจ้าของเดียวนะครับ แล้วก็วิ่งน้อยด้วยนะสำคัญเลย นี่ที่นี่เราคัดรถเกรดคุณภาพอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ นี่ให้ดู น็อตเดิมหมดนะ รถสวยโครงสร้างดีนะครับ เนี่ยผนังข้างสวยหมดเลยนะครับ รถสวยนะ คานเดิมหมด อันนี้แน่นอนนะ นี่เพจ นะ เพจรอยแต้มยังอยู่เลยนะ อันนี้เดิมหมดแน่นอนนะฮะ รถสวย นะครับ ให้ดูแบบนี้เลยนะ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 Blue Power เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น DDI Blue Power คือเครื่องแรง 170 กว่าม้านะ แต่ประหยัดน้ำมันขึ้นเยอะเลยนะครับ ตัวนี้หัวฉีดใหม่ตัวนี้นะครับ ด้านหน้าประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันหน่อย นะครับ ดูด้านหลังกันนะครับ นี่ รถคันนี้นะครับ นี่ให้ดูด้านหลัง ตัวน็อตเดิมหมดนะครับ รถสวยนะครับ ไม่มีขันนะครับ รถสวยนะครับ แล้วก็ตัว sealer เนี่ยเดิมหมดนะ ผมให้ดูเลย นะอีซูเนี่ยดูง่ายง่ายต้องบอกดูเงี้ยดูตะเข็บดูง่ายๆเลยตะเข็บ ไม่มียับนะครับ สวยนะฮะ แล้วก็โครงสร้างรถ นะ ดูผนัง ไม่มีรอยกระแทกเลย สวยนะ สวยกริบเลยนี่ให้ดูนะครับ รวมถึงด้านขวานี่ผมให้ดูเหมือนกันเดะเลยสวย นะโครงสร้างดีนะครับรถสวยจริงสวยจังนะ มาดูด้านล่างกันอีกหน่อยหนึ่งนะ ให้ดูด้านล่างกันนะครับนี่ สดๆเลยเห็นไหมฮะ รถสภาพสวยมากนะล้ออะไหล่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ช่วงลงช่วงล่าง สวยงามนะครับ ให้ดูอันนี้ครบถ้วน เอาละครับเราเห็นรถนะสภาพรถสวยแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันว่าเป็นยังไงกันบ้างโอ้ข้างนอกร้อนจัดเลยนี่ผมเหงื่อแตกเลยนะเอาละแต่ไม่เป็นไรเพื่อคุณลูกค้าเดี๋ยวเรารีวิวให้ดูมาดูภายในก่อนภายในเนี่ยต้องบอกเลยเนี่ยหนังสีดำอย่างที่เราเห็นนะฮะเป็นหนังจากโรงงานมาเลยนะเบาะปรับไฟฟ้านะด้านคนขับนะครับแล้วก็ตัวนี้ภายในเนี่ยต้องเรียกว่าเขาตกแต่งมาค่อนข้างออกแนวสปอร์ตแล้วก็หรูหราขึ้นนะครับตัวนี้เป็นตัว Minor Change เรียบร้อยเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องก่อนตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะกุญแจเป็น keyless เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะครับอย่างที่บอกนะเจ้าของเดียวเลขไมล์น้อยจริง 93,717 กิโล คุณดูนะรถปี 2018 นะครับ 5 ปี รถวิ่งอยู่ 93,000 ปีหนึ่งวิ่งไม่ถึง 20,000 โลเอาเงี้ย รถสภาพสวยจริงเนี่ยผมเนี่ยให้ดูเลยพวงมาลัยหนังเหนืองนี่กริบเลยเบาะเนี่ยให้ดูเนี่ยเบาะสภาพเบาะ กริบไหม คือเหมือนรถใหม่อ่ะดูแลรักษาดีมากทั้งเบาะคนขับคนนั่งเหมือนกันเลยนะครับสภาพสวยกริบเลยคอนโซลนะสภาพสมบูรณ์มากนะอย่างที่เราเห็น เนี่ยให้ดูเลยเจ้าของใช้แล้วรักษาจริงๆนะครับ ส่วนออปชันต่างๆตัวนี้มาเต็มนี่จอ ตัวนี้มีจอแบบต้องเรียกว่า นี่มีระบบนำทางให้ด้วยเป็น touch screen แบบใหญ่ๆเลยนะ ใช้งานง่ายนะสะดวกสบายเชื่อมต่อได้หมดนะระบบ media นี่เชื่อมต่อได้หมดนะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะ ก็ตัวนี้บลูทูธใช้ได้หมดเสียบ USB ได้นะสบายๆ แอร์เป็นแอร์ นี่ตัวนี้เป็นแอร์ auto นะครับใช้งานง่ายเนี่ยปรับอุณหภูมิง่ายนิดเดียวนะครับนี่ นะครับอันนี้สะดวกสบายเลยนะแล้วก็ยังมีเครื่องเล่น CD ให้อยู่อันนี้แบบย้อนยุคหน่อยแต่ว่ายังมีให้อยู่นะครับ ที่เก็บของต่างๆเยอะนะนี่ผมให้ดูเลย อันนี้เป็นสำเนารถนะ นี่ที่เก็บของเยอะแยะเลยนะครับช่องเสียบ USB เยอะแล้วก็ที่วางแก้วน้ำมีมาให้หมดเลยนะครับค่อนข้างครบถ้วนส่วนเกียร์นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ auto แบบ6 speed มี sport mode ให้ด้วย shift ได้ shift up shift down นะครับ ก็คืออุปกรณ์ต่างๆค่อนข้างครบถ้วนพวงมาลัยก็เป็น multifunction ให้เรียบร้อยนะมี Cruise Control ให้ด้วยนะครับครบถ้วนนะ นั่งสบายวิสัยทัศน์ดีมากนะครับรถรอบคันเนี่ยกระจกบานใหญ่นะครับแล้วก็วิสัยทัศน์เนี่ยดีกระจกมองหลังก็เป็นกระจกแบบกรองแสงเรียบร้อยอันนี้ ดีครบถ้วนเลยนะครับ เอาละด้านหน้าประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันสภาพเป็นไงบ้าง ด้านหลังนะครับอันนี้ใหญ่โตอลังการนั่งสบายนะ นี่ เบาะเบอะนั่งสบายนะครับ เบาะหนังเขานิ่มดีนะ อันนี้แล้วก็ออปชันต่างๆ มีมาค่อนข้างเต็มนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าช่องเสียบนี่ USB มีมาให้ 2 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็มีปลั๊กเสียบให้ด้วยนะ อันนี้ค่อนข้างครบนะครับ แล้วก็ส่วนที่เท้าแขนแน่นอนมีมาให้ครับ พร้อมที่วางแก้วน้ำให้เรียบร้อย นั่งสบายนะ แล้วก็ความกว้างขวางเนี่ย headroom legroom เหลือๆ สบายๆ นะครับ มีตัวนี้ที่ดีคือมีจอ DVD มาให้ด้วยนะ อันนี้ได้ใช้เนี่ยนะครับ แล้วก็นี่แอร์เนี่ยมีมาให้แถว 2 แถว 3 ปรับได้นี่ปรับแยกได้ที่ตรงนี้ด้วย อันนี้นะปรับแรงลมได้ คือเรียกว่าครบถ้วนเอางี้ดีกว่า อะไรที่เจ้าตลาดมีอันนี้มีมาให้ค่อนข้างเกินมานิดนึงด้วยนะ เจ้าตลาดไม่มีจอให้ อันนี้มีมาให้เรียบร้อยหมดนะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายแล้วก็พื้นที่กว้างขวาง เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายสักหน่อยหนึ่งเป็นยังไงบ้าง อันนี้นะครับ ด้านท้ายห้องเก็บสัมภาระ นี่ตัวนี้เนี่ยจริงๆ เราพับเป็นแบบ7ที่นั่งอยู่นะ แต่ว่าที่เก็บของเขาก็มีให้นี่มีที่เก็บของต่างหากให้นะยังวางของได้อยู่ หรือถ้าคุณลูกค้าอยากจะเก็บของพับแบบเยอะๆหน่อยก็พับเบาะลงไปเลยนี่สะดวกสบาย one touch เลยเห็นไหมง่ายได้ใหญ่โตเลยตอนเนี้ยไปเที่ยวทริปได้เป็นอาทิตย์อะสบายๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดขายของ MU-X เขาเลยนะครับ ห้องโดยสารใหญ่โตสะดวกสบายกว้างขวางนะครับ แล้วก็อุปกรณ์การใช้งานต่างๆ ครบถ้วนตัวนี้ 3,000 DA DVD ไม่แบกน้ำหนักแน่นอน ขับทางไกลสบายๆ ชิวๆเลยนะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยเป็น DDI Blue Power แล้ว เดี๋ยวมาดูประวัติรถกันนะครับประวัติรถคันนี้นะ นี่ให้ดูเลย รถคันนี้เนี่ย รถปี 2018 จด 2018 เหมือนกันนะครับ เป็น Isuzu MU-X นะ เครื่อง 3,000 ตัวนี้ชัดเจนหมดนะครับ แล้วก็ตรงนี้เจ้าของเดิมเนี่ยผมบอกว่าเป็นบริษัทญี่ปุ่น อันนี้เป็นรถบริษัทญี่ปุ่นนะครับ ในเครือของตรีเพชร Isuzu เลยนะ อันนี้เป็นรถในเครือบริษัทเขาเลย ประวัติชัดเจนหมดแน่นอนนะครับ แล้วก็ภาษีเนี่ยต่อถึงปี 67 เดือนกรกฎาคมเรียบร้อย ใช้กันยาวๆเลย จะบอกให้เลยว่าคันนี้ประวัติชัดเจน เจ้าของเดียวจริงนะ เพราะเป็นบริษัทรถในบริษัทในเครือของตรีเพชรอีซูซุนะครับ แล้วก็เรียกว่าเลขไมล์ก็น้อยมากด้วยนะ ได้ตัว The Iconic ด้วย ครบถ้วนหมดอย่างนี้ สนใจแล้วใช่ไหมราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูราคากัน ราคา Isuzu MU-X 3.0 DA DVD ขับ 2 คันนี้นะครับ ผมขายโคตรถูก เอางี้แล้วกันนะ ราคาออกห้างรู้ไหม1,399,000เลยนะครับคันนี้ แต่วันนี้นะ รถผ่านไป 5 ปี ผมขายแค่นี้เอง 849,000 บาท คุณลูกค้าประหยัดไปแล้วนะครับ 550,000 เอางี้เลย 550,000 บาทเต็มๆเลยสำหรับรถคันนี้ ใครหาอยู่คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์แน่นอนจ้ะ แล้วก็ที่สำคัญนะผ่อนอยู่แค่ประมาณ 14,000 กว่าๆไม่ถึง 15,000 ใครหาอยู่ งบผ่อนไม่เกิน 15,000 คันนี้ตอบโจทย์ คุณไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะครับ เอาล่ะ รถสวยๆนะครับ ยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับ ที่ Exclusive Motor ของเราฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่เข้ามาที่โชว์รูมเราในทุกๆวันนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ